สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะ วิชาภาษาไทยคุณครูจะให้นักเรียนฟังเพลงนะคะ เพลงค่าน้ำนมและก็เพลงหน้าที่เด็กนะคะ และเมื่อฟังแล้วคุณครูจะให้นักเรียนตอบคำถามในหนังสือภาษาไทยเล่มสีน้ำเงินนะคะ นักเรียน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าอระเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโต แม่ ถนอม แม่พายพองย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนา อะไรมิใช่ใดนะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมครวญชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ๋ย
เป็นไงคะนักเรียนได้ฟังเพลงค่าน้ำนมกันไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าตั้งแต่โบราณมาแล้วสมัยก่อน แม่ก็จะให้ลูกนอนในเปลและจะเฝ้ากล่อมลูกให้ลูกหลับนะคะ และเมื่อโตขึ้นด้วยความรักของแม่เนี่ยลูกก็จะเป็นผู้ที่ได้ดื่มนมจากอกแม่นะคะ เพราะนมแม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะนักเรียน และที่สำคัญ แม่คือคนที่จะเอาใจใส่ดูแลลูก จนแม่ยอมผ่ายผอมจากในเพลงใช่ไหมคะ
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ที่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คลานแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ที่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คลานแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
ค่ะ จากเพลงหน้าที่เด็กใช่ไหมคะ เด็กมีหน้าที่ทั้งหมดสิบอย่างที่สำคัญนะคะ หนึ่ง นับถือศาสนา สอง รักษาธรรมเนียมมั่น สาม เชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ สี่ วาจาต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้า จะต้องยึดมั่นกตัญญู หก เป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ด จะต้องขยันศึกษาหมั่นศึกษาเล่าเรียนนะคะ แปด รู้จักออมแล้วก็ประหยัด เก้า ต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล สิบ ทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะคะนักเรียน และอย่าลืมนะคะ สิบ อย่างนี้เป็นหน้าที่ที่เด็ก จะต้องจำเอาไว้แล้วก็ปฏิบัติด้วย และให้นักเรียนไปเขียนลงในหน้า สองร้อยสิบเจ็ด ในหนังสือภาษาไทยด้วยนะคะนักเรียน อย่าลืมลายมือสวยๆนะคะ และสำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ